เอาเครื่องกับหมูนะครับ เอาให้คั่วให้เข้ากันนะครับ แล้วก็สิเติมผงปรุงรสกับน้ำปลาแดกนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสำบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่องต่ออุบล KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศตอนแลงๆนะครับสี่โมงครึ่งแล้วยังแดดอยู่นะครับ ตาเป็นตุบๆพี่น้อง หัวกะตื่นนะครับ สีข้าวแล้วไวครับมื้อนี้ สีข้าวแล้วแต่เที่ยงพู้นล่ะครับ ก็เลยกินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะครับ <coughs> ตอนนี้สี่โมงแลงแล้วครับพี่น้องก็เลยสิมาเฮ็ดแนวกินกินแลงครับ ก่อนอื่นก็สิต้องมาอุ่นข้าวก่อนครับมื้อนี้ อุ่นข้าวเย็นเนาะครับ สิมาเฮ็ดแนวกินอยู่เตาไฟอะครับพี่น้อง อ่า เตาถ่านนะครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดแนวกินอยู่เตาถ่านให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วนะครับ ก็สิอุ่นข้าวก่อนแล้วก็สิเฮ็ดแนวกินนะครับ แบบลาวๆล่ะมื้อนี้ครับ แกงอ่อมนะครับ สิเป็นอ่อมหมูนะครับ พี่น้อง แล้วก็ใส่บักอึนะครับ แกงอ่อมแบบลาวๆแล้วก็ใส่ผักนะครับ พอได้ซดน้ำแหน่จักหน่อยนะครับ ตาเป็นหยังวะคือเป็นมัวๆวะแดดมันยังแดดจ้าอยู่เดะครับ พี่น้องเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันสี่โมงครึ่งแล้วครับ สิฟ้าวเฮ็ดก่อนครับ เพราะว่ามันต้องปอกบักอึนะครับบักอึวางอยู่เทิงถังนั่น อยู่เทิงคุกะคุนะครับ เอาทับปลาไว้นะครับ สิได้ปอกบักอึแล้วก็สิหั่นบักอึนะครับ มันสิใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยอะครับ แต่ว่าซี้นหมูหั่นแป๊บเดียวหนึ่งดอกครับ พี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ เราก็สิต้องมาอุ่นข้าวก่อนครับ พี่น้อง ดังไฟก่อน มาพี่น้อง ดังไฟกันครับ ไฟดังไฟติดแล้วนะครับพี่น้อง มาอุ่นข้าวครับข้าวเย็นครับพี่น้อง ส่ำนี้อุ่นสามสี่คาบ กินบ่เบิดจักเทื่อ แนวเรือนบ่หลายคนนะครับ สามคนสี่คน กินข้าวบ่เบิดติดจักเทื่อหรอกครับ ข้าวมาถ้วยหนึ่ง ถ้วยใหญ่ใหญ่ครับ ถ้วยชามก๋วยเตี๋ยวน่ะ กินได้ทั้งเช้าทั้งแลงครับ ข้าวเหนียวใหม่มันอ่อนครับพี่น้อง สิเบิดอยู่ดอกครับมื้อแลง เพราะว่ายามมื้อเช้ากินจับจับแจ๊บแจ๊บแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกก็แล้วครับ เที่ยงมาผู้ใดกินแหน่บ่กินแหน่ก็ช่างครับ มีงานกินข้าวบ่พร้อมกันเนาะครับ ยาม ยามเช้ากับยามเที่ยงนะครับ แต่ว่ายามมื้อแลงกินพร้อมกันอยู่ครับ เพราะว่ายามมื้อเช้ามากินแล้วก็ไปไผไปมันนะครับ ไปเวียกเนาะ ยังเป็นไอ้ไม้ที่ผมเอาอ้อยอะครับ มันยังเป็นเปลวไฟอยู่ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปปอกบักอึกันครับ มาครับพี่น้องมาผ่าบักอึกันครับ บักอึหน่วยใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง กินบักแอปเปิลครับ บักแอปเปิลเหลือตั้งแต่ <coughs> ไหว้ลงสีพู้นล่ะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว เอาแช่ไว้ในตู้เย็นบ่มีผู้กินมันนะครับ คากินบักโมอยู่ครับ ยามนี้บักโมออกเนาะ บักโมมีแต่ <coughs> ไปซื้อไสก็มีแต่แดงแดงหวานหวานนะครับ บักโมปีนี้ บักโมเขาเจ้าออกหลายมันดกครับ ข้างนอกยังแดดแดดอยู่ครับพี่น้อง บ้านตะเว็นตกดินนั่นค่ำมืดไวไวครับ หือ อืม ป๊าด เหลืองเออเห่ออยู่ครับ อุ๊ย เหลืองเออเห่อกันนะ เป็นตามันคักครับพี่น้อง พู้นน่ะ เฮ็ดบวชบักอึบ่ครึ่งหนึ่ง จ่งไว้ก็บ่มีผู้กินเดะครับพี่น้อง นอกจากแกงกับผัดครับ หือ นอกจากแกงกับผัดแบบจักสิเฮ็ดหยังกินครับ มันมีแต่ก็บวช บวชอะครับ แกงบวชเนาะ เฮ็ด เฮ็ดน้ำหวานเนาะครับพี่น้อง เอามา มื้อนี้สิเฮ็ดแกงก่อนครับ แกงบักอึ โอ๊ย อ่อมบักอึใส่หมู อ่อมแบบลาวลาวครับ เป็นแกงอ่อมครับ แกงอ่อมใส่หมู ซี้นหมูครับ ใส่ผัก อ่า ผักหอมบั่วแล้วก็ผักชีลาวครับ เฮ็ดคือแกงอ่อมทั่วไปล่ะครับ ก็ฝานบักอึก็ฝานเป็นตอนครับ มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ ก็อย่าครับ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ก็เอาอันนี้ออกนะครับ เอาเปลือกมันออกนะครับ เพราะว่ามันแก่แล้วครับ มันบ่คือบักอึอ่อนนะครับ คันบักอึอ่อนน่ะเราอันนี้เบิดเปลือกก็ได้ครับ อันนี้บักอึแก่แล้วครับพี่น้อง จนเหลืองจน อันนี้แล้วครับ ซี้นจนเขียวลืมลืมแล้วครับ เราก็สิเฮ็ดเป็นตอน ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่เราครับ ผู้ลางคนก็ อ่า เบิ่งคลิปนะครับ ก็ทักมาถามก็ อ่า ว่าอยากไปเที่ยวจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ ก็ยังรับอยู่เด้อครับพี่น้อง ยังพาไปได้อยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ติด วันที่สิบฮอดสิบห้าเดือนมีนาก็ติดครับ เมษาก็ติด วันที่สิบฮอดสิบห้านอกนั้นก็ว่างนะครับ ทักเข้ามาถามมาไถ่กันได้ครับพี่น้อง ว่ามื้อใดครับ สะดวกมื้อใดนะครับ มันก็ยังพอมีคิวว่างอยู่เนาะ บุ้ย เพิ่นว่า มีคิวว่าง <laughs> เฮ็ดเป็นตอนนะครับพี่น้อง ตอนแนวใดก็ได้ตามสะดวกเรานะครับ ผมก็เฮ็ดเป็นตอนประมาณนี้นะครับ บ่ใหญ่ครับ ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมสิหั่นไปเรื่อยเรื่อยนะครับ เฮ็ดบวชคือสิแซ่บอยู่พี่น้อง นั่นล่ะครับพี่น้องกะ ผู้ใดมีข้อสงสัยเรื่องหยังกะทักมาถามมาทายกันได้ครับ อย่างเช่นเอาวิธีการเอารถข้ามนะครับ หลายคนก็ถามนะครับ หลายคนก็แอดมาถามนะครับ อ่า หลายๆแบบว่าหลายๆเคสนะครับ คือจั่งเคสที่ว่า อ่ารถยังผ่อนบ่เบิดได้บ่จั่งซี้นะครับ มันก็ เป็นกรณีกรณีไปนะครับ ถ้าไฟแนนซ์เขายอมมันก็ได้ล่ะครับพี่น้อง ถ้าไฟแนนซ์เขาเฮ็ด เฮ็ดเล่มให้เฮ็ดหยังให้แล้วเรียบร้อยน่ะก็โอเคครับ ได้ ส่วนมากมันสิ เอกสารมันสิยุ่งยากหลายอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นที่บ่แม่นเจ้าของรถนะครับ ชื่อบ่ตรงกันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันต้องใช้เอกสาร อ่า หลายแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าทางได้มันได้ครับ คือจั่งผมแต่ก่อนน่ะ รถเป็นชื่อพ่อผมปีแรกนะครับ ที่ผมเอาข้าม ผมก็ต้องใช้เอกสารหลายหลายอย่างนะครับ แต่ว่าก็สามารถข้ามได้อยู่เนาะ นั่นล่ะครับพี่น้อง ก็มาทักมาถามกันได้ครับ นั่งฟังผมจ่มเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ เฮ็ดแนวกินไปนำ สิซอยตอนน้อยก็ย้านมันแตก มัน มันอุ่นแล้วมันสิเละนะครับ เรือนผมแฮ่งกินแนวกินแบบว่าบ่เบิดจักเทื่อ ผมก็อยากกินให้มันเบิดเนาะ เพราะว่าเสียดายเราเฮ็ดแล้ว ลางเทื่อผู้เฒ่าก็อยากแต่ป่นแต่ปลาน่ะครับ <coughs> ลางเทื่อเราก็เบื่อน่ะครับพี่น้อง ผู้เฒ่ามันก็สิมักกินปลา มักกินป่นจั่งซั้นนะ มื้อวานก็ลาบปลาดุก เห็นบ่าวดอน บ่าวเอ แล้วก็บ่าวสกลเพิ่นเฮ็ดลาบปลาดุกเนาะ ก็เลยอยากก็เลยเฮ็ด แต่ว่าก็เบิดอยู่ครับลาบปลาดุก ตักส่งพี่น้องนะ ลาบสองตัวนี่ไข่ขึ้นก็กินบ่เบิดล่ะครับ แกงส่ำนี้ก็เหลือกินแล้วล่ะ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันตอนแกงเนาะ เดี๋ยวผมใส่ข้าวใส่น้ำก่อนครับ เตรียมเครื่องเตรียมของก่อน ไปเบิ่งกันตอนแกงนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องไฟลุกแล้วนะครับ มาเบิ่งวัตถุดิบกันครับ ป๊าดเต็มไออะ วัตถุดิบกับเครื่องปรุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า บักพริกกับตะไคร้หัวหอมตำละเอียดนะครับ ใส่เกลือนำนะครับ นี่ก็จะเป็นบักอึที่เราหั่นหรือว่าฟักทองที่เราหั่นนะครับ เป็นชิ้นนะครับเราก็เอาไปล้างแล้วนะครับ อันนี้หมู เนื้อหมูเราก็เลือกติดมันแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันนุ่มบ่กระด้างนะครับ อันนี้น้ำเปล่าไว้สิใส่แกงครับ ปลาแดกผงชูรสนะครับ เกลือ น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงครับ แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ผักเฮาครับ มีผักชีผักหอมบัว แล้วก็ ผัก อ่า อีตู่นะครับ หรือว่าใบนางตู่นะครับ มาเฮามาข้างหม้อกันเลยครับพี่น้อง อ่า สิเอา หมูลงไปคั่วครับ ใส่น้ำจักหน่อย ไฟแรงโพด สิเอาหมูกับเครื่องปรุงที่เราตำไว้นะครับ เครื่องแกงที่เราตำนะครับ ใส่กันนะครับ นี่ครับ อุ๊ย ร้อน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  เดี๋ยวไปตั้งไฟนะครับ ลืมกดถ่าย โอ๊ย เอาเครื่องกับหมูนะครับ เอาให้คั่วให้เข้ากันนะครับ แล้วก็สิเติม ผงปรุงรสกับน้ำปลาแดกนะครับ อย่าขวมเด้อโทรศัพท์ อืม ไหม้แล้วก็บ่จัก ใส่ผงปรุงรสกับ ปลาแดกนะครับ โอ๊ย ทุลักทุเลแท้เนาะ หม้อไหม้ไหม้ไหม้หม้อไหม้ ปลาแดกจักหน่อยนะครับ ก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง มันสิ มันสิไหม้ พอสุกจักหน่อยเราสิเติมน้ำล้างครกนะครับ แล้วก็สิเอาบักอึลงนะครับ แกงนะครับ เราใส่แต่ปลาแดกกับ อ่า ผงปรุงรสแล้วก็แป้งนัวก่อนนะครับ บาดสิ บักอึใกล้สิสุกเราจั่งสิใส่ เราจั่งสิเติมความนัวความ กลมกล่อมอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง ใส่อันนี้แล้วนะครับ ก็สิใส่น้ำแล้วก็สิใส่บักอึนะครับ นี่ กะเบิ่งน้ำเอาเด้อครับพี่น้อง วันนี้น้ำยังน้อยอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิเติมน้ำจักหน่อยก่อน ไฟก็ร้อนร้อน เติมน้ำอีกจักหน่อยก่อนครับ บ่ยากครับแกงบักอึ ปิดฝาไว้ครับ จั่งมาเบิ่งตอนเดือดเนาะ โอ้ย ถ่านแดงจึ่งครึ่งเลยครับพี่น้อง โอ้ บักอึสุกแล้วไป อือถ้าได้สุกเนาะครับพี่น้อง ย่านบักอึสุกแล้วมันเละนะครับ ต้องเอามันสุก กะว่าเอาไปสุกต่ออีกตอนปรุงนะครับ เพราะมันยังร้อนอยู่เนาะ ใส่ผักเข้าไปใส่หยังเข้าไปมันก็สิพอดีล่ะครับ เดี๋ยวบักอึสุกจักหน่อยเราก็สิปรุงนะครับ อีกเทื่อหนึ่งนะ นี่เปิดเบิ่งก่อนครับ อ่ะ เปิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง โอเค บักอึก็สิเริ่มสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวชิมก่อนครับ เติมน้ำตาลจักหน่อยครับ ตัดรสนะครับ รสกลมกล่อมนะครับ ใส่น้ำปลาอีกจักนิดนึงครับ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ เราก็สิเติมผักนะครับ นี่ผักที่เราอันนี้ไว้นะครับ ลงไป เบิดเลยเทื่อเดียวครับ เพราะว่าผักมันสุกพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ ผักชี ผักหอมบัวนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใบผักอีตู่นะครับ ใบนางตู่เนาะ น่ากินบ่ครับพี่น้อง ผมสิปรุงแล้วเด้อ เพราะว่าอือมันสุกแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง อันเฮ็ดมันบ่เท่าใดดอกครับ เฮ็ดแล้วมันต้องเก็บนะครับพี่น้อง เฮ็ดแนวกินน่ะ มันขี้คร้านแนวนี้ล่ะครับ มันต้องเก็บต้องล้างนะครับ เบิ่งนี่ติล่ะครับ มันต้องเก็บต้องล้างให้เบิดครับพี่น้อง มันเมื่อยนำนี่ล่ะครับ จนมืดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าในกล้องมันยังแจ้งอยู่เดะ เอาล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้จบไปส่ำนี้ซะเนาะครับ มันสิยาวบ่ได้กินให้เบิ่งหรอกนะครับ เพราะว่าผมสิจัดการนะครับ อันนี้ต่อนะครับ ว่าสิเฮ็ดน้ำหวานนะครับ บดอื้อไว้ เพื่ออีแม่เลาเอาไปวัดมื้ออื่นเช้านะครับ ก็สิปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ซอยใส่ เอ้ย ซอยแช่น้ำปูนใสไว้นะครับ นี่ครับพี่น้อง มันมันครับ ผมซิมเบิ่งในแกงหั่นนี่บักอื้อ ก็สิเฮ็ดแล้วก็สิได้ไปอาบน้ำพู้นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับพี่น้อง อ่า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องต่ออุบลคนบ้านแขมในเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ